บทที่สาม สมชัยช่วยขนของขึ้นไว้ท้ายรถให้ โดยของจำเป็นอย่างอื่น ไว้ค่อยมาขนเอาทีหลัง วันนี้เอาไปแค่พอประมาณ เธอนั่งทางตอนหลังคู่กับเดชาวัฒน์ ส่วนนารินนั่งบนตักผู้เป็นพ่อ ศีรษะเล็กๆเอียงซบอกพ่อ ในขณะที่สมชัยทำหน้าที่ขับรถ เรามาเริ่มทำความรู้จักกันอย่างจริงจังดีกว่านะครับ พ่อชื่อดินนะครับ แล้วหนูล่ะ เขาถามลูกสาวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ขัดกับบุคลิกภาพที่ดูแข็งกระด้าง หนูชื่อนารินค่ะ ชื่อเล่นคือน้ำ อายุห้าขวบกว่าๆแล้วค่ะ ชื่อน่ารักจังเลยครับ เขากอดลูกแน่นมากขึ้น เพิ่งเข้าใจก็วันนี้นี่เอง ว่าความอบอุ่นที่เกิดจากสายสัมพันธ์มันเป็นยังไง เขาหันไปทางผู้หญิงที่นั่งอยู่ข้างๆ ลุง ถ้าเกิดอะไรขึ้นให้รีบบอกพี่ทันทีนะ ได้ค่ะ พี่ไม่ต้องกังวลหรอกนะ โดยเฉพาะการฟาดฟันกับผู้หญิงที่ชื่อดาวใจน่ะ รุ้งก็แค้นใจเหมือนกัน ที่เมื่อก่อนมันทำเหมือนรุ้งเป็นคนโง่ แรกๆก็เขินปากนิดหน่อยที่ต้องกลับมาใช้สรรพนามเดิมๆ ที่เคยเรียกกับเขาในสมัยก่อน แต่ตอนนี้เริ่มชิน และไม่รู้สึกอายอีกแล้ว พี่เชื่อใจลุงนะครับ สองหนุ่มสาวมองสบตากัน หนูน้อยเงยหน้าขึ้นมองหน้าแม่ที มองหน้าพ่อที ก่อนที่รอยยิ้มคาดหวังจะปรากฏขึ้นบนปากจิ้มลิ้ม เธอกำลังวาดฝันถึงครอบครัวที่มีทั้งพ่อและแม่ ถึงแม้ว่าในตอนปกติ แม่จะดูแลเธอให้เธอมีความสุขมากๆอยู่แล้ว แต่ถ้ามีพ่ออยู่ด้วย เธอคงจะมีความสุขมากขึ้นอีกเท่าตัวเลย ถ้าผู้หญิงที่ชื่อดาวใจจะเป็นตัวปัญหา ที่อาจทำให้พ่อแม่เธอไม่สมหวังกัน เธอก็จะกีดกันดาวใจให้ถึงที่สุด รู้จักนารินน้อยไปซะแล้ว ในเวลาต่อมา ก็มาถึงบ้านหลังใหญ่ รั้วอันลอยสูงตระหง่านถูกเลื่อนเปิดออก โดยยามรักษาความปลอดภัย รถหรูแล่นเข้าเทียบหน้าบ้าน เพื่อให้เหล่าเจ้านายลงจากรถก่อน ก่อนที่สมชัยจะนำรถไปเก็บที่โรงจอด นารินหันซ้ายหันขวา ใจเต้นตึกตักกับความหรูหราใหญ่โตที่ได้เห็น โอ้โห นี่บ้านคุณพ่อจริงๆเหรอคะ จริงสิ ต่อไปนี้น้องน้ำก็เป็นเจ้าของบ้านคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ รุ้งพราวเองก็อดประหม่าจนมือเย็นเฉียบไม่ได้ นี่เป็นครั้งแรกเลย ที่เธอได้มาบ้านของเขา ตอนที่คบกัน เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าบ้านเขาอยู่ที่ไหน ประดิษฐ์กำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ที่ห้องโถง โดยมีดาวใจนั่งอยู่ข้างๆ ทั้งคู่เงยหน้าขึ้นทันที เมื่อมีคนหลายคนเดินเข้ามา รุ้งพราวจับมือลูกน้อยไว้แน่น เธอพร้อมแล้ว ที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งทุกอย่าง เห็นหน้าดาวใจแล้วรู้สึกโกรธกรุ่น ดูเหมือนว่าดาวใจเองก็จะจำเธอได้เช่นกัน เพราะดวงตาที่กรีดอายไลเนอร์จนดำคม ได้เบิกกว้างขึ้น ก่อนจะลุกพรวด นี่คุณ ดาวใจชี้หน้ารุ้งพราว ทำเอาทุกคนนิ่งงัน ประดิษฐ์เอ่ยถาม รู้จักกันเหรอคุณใจ เออ เออ พอรู้ตัวว่าแสดงออกมากเกินไป เธอก็ยิ้มเจือน รีบปฏิเสธ เปล่าค่ะ แค่หน้าเหมือนคนรู้จักนะคะ แต่พอดูดีๆแล้วไม่ใช่ ค่อยๆทิ้งตัวลงนั่งที่เดิม สองมือเย็นเฉียบกำแน่นด้วยความว้าวุ่นใจ รุ้งพราวหายไปตั้งหลายปี ทำไมวันนี้ถึงมาที่นี่ได้ เธอรู้สึกไม่สบายใจเลย แล้วไหนจะเด็กผู้หญิงหน้าตาน่ารักนั่นอีก อย่าบอกนะว่า สองคนนี้เป็นลูกเมียที่เดชาวัฒน์พูดถึงเมื่อวาน แต่ฉันว่าฉันรู้จักคุณนะคะ หน้าเหลี่ยมๆเป็นจุดเด่นแบบนี้ ฉันไม่น่าจะจำผิด รุ้งพราวยิ้มหวาน ตอนนั้นคุณบอกว่าท้องกับพี่ดินไม่ใช่เหรอคะ ฉันถึงเข้าใจพี่ดินผิด จนต้องหนีจากเขาไป แล้วทำไมตอนเนี้ยคุณถึงมาท้องกับคุณพ่ออีกล่ะ ดาวใจตาเหลือก ไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะกล้าหยิบเรื่องนี้มาฟาดใส่หน้าเธอทันทีตั้งแต่แรกเห็น ในขณะที่ประดิษฐ์มีสีหน้าเหมือนโดนผีหลอก ว่าไงนะ เดชาวัฒน์รีบพูดขัดขึ้น เอาละครับ มีอะไรก็ค่อยไว้คุยกันวันหลัง วันนี้เรามาทำความรู้จักกันอย่างเป็นทางการกันก่อนจะดีกว่านะครับ คุณพ่อครับ นี่คุณรุ้งกับน้องน้ำ เป็นลูกเมียผมเอง คุณลุงครับ นี่พ่อผมเอง ชื่อประดิษฐ์ ส่วนทางนั้นชื่อดาวใจ เป็นแม่เลี้ยงผม สวัสดีค่ะคุณพ่อ หญิงสาวเลือกที่จะยกมือไหว้ทักทายประดิษฐ์เพียงคนเดียว เล่นเอาดาวใจที่นั่งทำสีหน้ากลืนไม่เข้าคายไม่ออก ยิ่งมีท่าทางอึดอัดใจมากขึ้น หนูน้ำครับ นี่คุณปู่ของหนูไง เขาบอกกับลูกสาว ด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน นารินก้าวออกมายืนเผชิญหน้ากับชายวัยกลางคน ก่อนจะย่อขาลง ยกมือไหว้อย่างนอบน้อม สวัสดีค่ะคุณปู่ หนูชื่อน้ำค่ะ ประดิษฐ์มองหลานสาวด้วยความเอ็นดู น่ารักจริงๆ หน้าตาคล้ายแกตอนเด็กเลยนะดิน ครับ เขารับคำเสียงเรียบ พรุ่งนี้ผมจะไปจดทะเบียนสมรสกับคุณลุง เพื่อให้คุณลุงเป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมายของผม ดีสิดี ชายวัยกลางคนหัวเราะชอบใจ อยู่ที่นี่ก็ทำตัวตามสบายนะหนูรุ้ง ถือซะว่าที่เนี่ยเป็นบ้านตัวเองไม่ต้องเกรงใจ ขอบคุณค่ะคุณพ่อที่เมตตาหนูกับลูก ขึ้นไปดูห้องของเรากันเถอะลุง เดี๋ยวพี่สาวใช้ยกกระเป๋าตามขึ้นไป เดชาวัฒน์พูด ก่อนจะยกร่างลูกสาวขึ้นอุ้มเข้าเอว นารินหัวเราะคิก ดวงตาเป็นประกาย ดีใจที่โดนอุ้ม หลังจากสามคนพ่อแม่ลูกขึ้นชั้นสองไปแล้ว ดาวใจก็รีบเกาะแขนสามี แล้วรีบพูด จะให้มาอยู่ที่นี่โดยไม่มีการตรวจ ดี เอ็น เอ ก่อนเหรอคะคุณดิด ไม่กลัวเป็นพวกสิบแปดมงกุฎเหรอ คุณไม่เห็นหรือไงคุณใจ หน้าตาของเด็กเหมือนเจ้าดินขนาดนั้น ถ้ากลัวคนนินทา เดี๋ยวรออีกสักพักค่อยตรวจ ดี เอ็น เอ ก็ได้ น่าจะตรวจก่อนแล้วค่อยเข้ามานะคะ คราวนี้ชายวัยกลางคน ขมวดคิ้วปลายตามองภรรยาอย่างไม่พอใจ ผมเป็นเจ้าบ้าน ส่วนคุณน่ะไม่ใช่ เอาเวลาสนใจเรื่องคนอื่น ไปดูแลลูกในท้องให้ดีเถอะ ถ้าไม่ใช่เพราะเด็กในท้องคุณ ป่านเนี้ยผมกับคุณคงเลิกกันไปแล้ว สาวใหญ่ผงะ หน้าถอดสี เม้มปากแน่น มันคือความจริงที่เธอไม่อยากยอมรับเลย เธอรู้ดีว่าเขาเบื่อเธอแล้ว และก็โชคดีที่เธอเกิดท้องขึ้นมาพอดี ทำให้เธอมีข้ออ้างที่จะอยู่ข้างกายเขาต่อไปได้ ไม่ใช่ว่าเธอรักเขา แต่เธออยากได้สมบัติของเขาต่างหากล่ะ ด- ดูคุณดิดพูดสิคะ ใจน้อยใจนะ เธอฝืนยิ้ม ทั้งที่ในใจคิดไปว่า โธ่เอ้ย ถ้าแกไม่รวยนะ จ้างให้ คนอย่างฉันก็ไม่เอาแกหรอก ไอ้แก่หนังเหี่ยวเอ้ย เขาถอนหายใจยาว เอาเป็นว่าผมขอโทษนะใจ ทั้งๆที่รู้ดีว่าคนท้องมักขี้น้อยใจ และอ่อนไหวง่าย ผมจะดูแลคุณให้มากกว่านี้ก็แล้วกัน เธอกอดแขนเขาแน่นขึ้น ค่ะ นารินกระโดดลงจากตัวพ่อ แล้ววิ่งไปวิ่งมาในห้อง ก่อนจะปีนขึ้นเตียง ทิ้งตัวลงนอน แล้วลุกขึ้นเต้น ว้าว คุณแม่คะ ห้องสวยมากๆเลยค่ะ ทั้งกว้างทั้งใหญ่ กางแขนออก ยิ้มกว้างโชว์ฟันหลอข้างหน้าหนึ่งซี่ แถมเตียงก็ทั้งนุ่มทั้งหอม ให้หนูนอนทั้งวันทั้งคืนเลยก็ยังได้ค่ะ รุ้งพราวค้อนขวับ เป็นหมูหรือไงจ๊ะ ถึงอยากนอนทั้งวันทั้งคืนน่ะ เดชาวัฒน์หัวเราะในลำคอ ไปกระโดดโลดเต้นแบบนั้น หายไข้แล้วเหรอลูก ยังเวียนเวียนหัวอยู่เลยค่ะ แต่หนูฟิตมากเลยนะ ทำท่าถลกแขนเสื้อ แล้วเบ่งกล้ามโชว์ พ่อรู้แล้วว่าหนูแข็งแรง แต่อย่าเพิ่งออกแรงเยอะจะดีกว่านะ นอนพักผ่อนก่อนเถอะ เดี๋ยวพ่อกับแม่ขอคุยธุระกันสักแป๊บ เขามองตาลุงพราว ก็รู้แล้วว่าเธอมีเรื่องอยากคุยกับเขา แต่ไม่อยากคุยต่อหน้าลูก ค่ะ หนูจะนอนพัก นอนแบบไม่ขยับเลยค่ะ ทิ้งตัวลงนอนตัวตรงแนว พร้อมหลับตาลง รุ้งพราวยิ้มบางๆ ดึงผ้าห่มมาคลุมให้ลูกจนถึงอก จากนั้นก็คว้าหมับที่ข้อมือของเดชาวัฒน์ ลากพาออกจากห้อง รุนแรงจังเลยนะลุง เขาพึมพำแววตาวิบวับ รุ้งร้อนใจอยากรีบคุย เธอหันซ้ายหันขวา เขาก็พอจะเดาออกว่าเธอกลัวว่าจะมีคนอื่นได้ยิน จึงดึงข้อมือเธอ พาเข้าไปในห้องข้างๆ ซึ่งเป็นห้องว่างไม่มีใครใช้ ภายในห้องสลัว เพราะไม่ได้เปิดไฟ เธอรู้สึกหายใจติดๆขัดๆชอบกล เมื่อต้องเผชิญหน้ากับเขาในระยะใกล้ชิด แถมยังเป็นที่ที่ลับตาคนอื่นด้วย เอาล่ะ มีอะไรอยากคุยก็คุยมาสิ เออ จริงสิ เธอเพิ่งได้สติ ทำหน้าขึงขัง ทำไมคุณถึงบอกกับทุกคนว่าเราจะจดทะเบียนสมรสกันล่ะ มันไม่ได้มีอยู่ในข้อตกลงนะคะ เขาหลุบตาลง เพื่อซ่อนแววตาบางอย่าง มันต้องให้สมจริงสิ การที่ลุงจะฟาดฟันกับดาวใจได้อย่างเหนือชั้นกว่า คือลุงต้องเป็นเมียพี่ตามกฎหมาย เพราะดาวใจยังไม่ได้จดทะเบียนสมรส แต่อีกไม่นานอาจจะได้จด เพราะเขากำลังท้องอยู่ มันต้องเล่นให้จริงจังขนาดนี้เชียวหรอ ใช่ แต่แบบนี้ก็ดีไม่ใช่หรือไง น้องน้ำเองก็จะได้มีสิทธิ์ทุกอย่าง ในฐานะทายาทของผม เธอนิ่ง คิดถึงผลได้ผลเสีย ก่อนจะพยักหน้า ก็ได้ค่ะ จดไปก่อนก็ได้ เสร็จภารกิจค่อยหย่า รุ้งไม่ซีเรียสหรอก แววตาของเขากระด้างขึ้นชั่วขณะ ก่อนจะจางหายไปอย่างรวดเร็ว ต่อไปนี้ เราคือสามีภรรยากันแบบจริงจัง เข้าใจไหมลุง เออ ค่ะ เข้าใจ เธอเบิกตาโพลง เมื่อมือใหญ่จับคางของเธอตรึงไว้ ก่อนที่ใบหน้าคมคายจะฉกวูบมา จุมพิตเธอ เธอยืนนิ่งตัวแข็งครู่หนึ่ง ก่อนจะเริ่มตอบรับสัมผัสจากเขา ส่วนลึกของหัวใจยังคงเรียกร้อง ราวกับว่าความปรารถนาจากส่วนลึก ถูกปลุกให้ตื่นขึ้น เมื่อได้รับจูบที่แสนคุ้นเคย มันทำให้เธอใจสั่นขึ้นมาอีกครั้ง ราวกับว่าตัวเองยังเป็นสาวแรกรุ่น ที่เพิ่งใกล้ชิดผู้ชายเป็นครั้งแรกเลย ลุง เขากระซิบเสียงแหบ เมื่อถอนจูบออก ปลายจมูกโด่งอยู่แถวข้างแก้มนุ่ม ลมหายใจอุ่นจัด เป่าลดอยู่แถวลำคอเธอ ทำให้เธอรู้สึกร้อนวูบวาบไปทั่วตัว อะ อะไรคะ แบบนี้มันจะสมจริงเกินไปไหม เธอพูดด้วยน้ำเสียงตะกุกตะกัก รู้ไหมว่าตอนที่ลุงหนีพี่ไป พี่พยายามตามหาลุงมานานเท่าไหร่ เธอเม้มปากจนเป็นเส้นตรง ไม่อาจเถียงได้เลย เพราะในตอนนั้นเขาไม่ผิด มีแต่เธอที่เป็นเหมือนคนโง่ โดนดาวใจปั่นประสาท แล้วเข้าใจเขาผิดๆไปเอง ใครจะไปรู้ล่ะคะ เธอตอบเสียงตะกุกตะกัก ก่อนจะสะดุ้ง เมื่อเขาจูบเธออีกครั้ง หญิงสาวหลับตาพริ้ม สัมผัสที่คุ้นเคย ทำให้เธอเผลอไผล โอบแขนรอบลำคอแกร่ง แล้วสนองจุมพิตกลับไปซ้ำๆ เดชาวัฒน์ส่งเสียงในลำคออย่างพึงพอใจ และเมื่อถอนจูบออก ต่างฝ่ายต่างมองตากัน ก่อนที่เธอจะดันอกกว้างออกอย่างเขินๆ พอได้แล้วค่ะ เดี๋ยวลูกจะสงสัยว่าทำไมเราหายมานาน แววตาของเขาเต็มไปด้วยความเสียดาย แต่ก็ยอมปล่อยเธอแต่โดยดี อย่าลืมนะ ว่ามีอะไรให้โทรหาพี่ เดี๋ยวเอาเบอร์ใหม่ของพี่ไว้ด้วย เขาและเธอแลกเบอร์กัน เธอรู้สึกแปลกใจที่เขาดูเป็นห่วงเธอเหลือเกิน ขอเลขบัญชีด้วยสิลุง เดี๋ยวพี่จะได้โอนเงินแสนแรกให้ก่อน แต่รุ้งยังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยนะคะ เพิ่งเข้ามาบ้านพี่เป็นวันแรก เอาน่า พี่จ่ายให้ก่อนไง เธอบอกหมายเลขบัญชีไป ไม่นานนัก ก็มีเสียงแจ้งเตือน ว่ามีเงินโอนเข้าธนาคารหนึ่งแสนบาท ขอบคุณนะคะ รุ้งจะทำหน้าที่เต็มความสามารถ เขายิ้มบางๆ ก่อนที่สองหนุ่มสาวจะพากันออกมาจากห้อง แล้วกลับเข้าห้องตัวเอง โดยที่ไม่รู้เลยว่า ดาวใจยืนหลบอยู่หลังเสาด้วยสีหน้ากราดเกรี้ยว เมื่อกี้สองคนนั้นแอบเข้าไปอีกห้องหนึ่ง คงไปพร่ำพรอดกันสินะ น่ารังเกียจซะจริงเชียว เธอทั้งริษยาทั้งชิงชัง จนแยกไม่ออกว่าความรู้สึกไหนมันมากกว่ากัน เธอเคยตามตื้อเดชาวัฒน์อยู่นาน แต่เขาก็ไม่เคยสนใจเธอเลย เธอเลยต้องหันมาอ่อยคนแก่ๆอย่างประดิษฐ์ พอได้มาเห็นเดชาวัฒน์หวานชื่นกับภรรยา เธอก็ริษยาและก็เกลียดด้วย ไม่ว่ายังไง ลูกในท้องของเธอก็ต้องเป็นที่หนึ่ง เธอจะไม่ให้เด็กคนไหน มันเด่นเกินหน้าลูกของเธอไปได้หรอก สาวใหญ่สะบัดหน้ากลับเข้าห้องตัวเอง เพื่อแต่งตัวเตรียมจะไปคลินิกที่ฝากครรภ์ไว้ คลินิกเปิดตอนห้าโมงเย็น และปิดสองทุ่ม เธอจึงไม่รีบร้อนนัก ในเวลาต่อมา ดาวใจก็แต่งตัวสวยงาม แต่งหน้าประณีต ไปคลินิกฝากครรภ์กับจำปา สาวใช้ประจำตัวที่รู้ใจเธอที่สุด บางทีก็น้อยใจนะ สามีไม่เคยพาเธอไปหาหมอเองเลย ทั้งๆที่บางทีเขาก็ว่าง แต่ไม่เป็นไร อีกไม่นานทรัพย์สินเงินทองจะตกเป็นของเธอและลูก ทีนี้ล่ะ ใช้เงินทางชาติโดยไม่ต้องทำงานเลย เงินก็จะไม่มีวันหมด เธอวาดฝันถึงอนาคตอันสวยหรู จนกระทั่งได้เข้ารับการตรวจ และได้ฟังคำวินิจฉัยอันแสนเลวร้าย ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ เด็กในท้องหัวใจไม่เต้นแล้วครับ เธอช็อก นอนเบิกตาโพลงอยู่บนเตียง ให้คุณหมอทำการอัลตราซาวด์ท้อง สีหน้าของหมอเครียด ส่วนสีหน้าของเธอนั้นหลากหลาย ดูไม่ออกเลยว่า รู้สึกยังไงกันแน่ เสียใจ เสียดาย ผิดหวัง หรือโกรธแค้นโชคชะตาของตัวเอง ที่ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ จริงเหรอคะคุณหมอ แต่ฉันยังรู้สึกเหมือนแพ้ท้องอยู่เลยนะคะ ฮอร์โมนยังคงมีอยู่นะครับ ดูแล้วเด็กน่าจะเพิ่งเสียไปได้แค่วันเดียว มันอาจจะเป็นไปได้ว่าเด็กมีความผิดปกติ ร่างกายก็เลยคัดสรรนะครับ ดีกว่าเขาเกิดมาแล้วไม่สมประกอบ หรือไม่ก็อาจจะเกิดจากความผิดปกติหลายๆอย่าง เท่าที่ผมดู คุณรกเกาะต่ำด้วยนะครับ ซึ่งมันก็เสี่ยงต่อการเสียลูกอยู่แล้ว ฉะ ฉัน ฉันไม่รู้ตัวเลยค่ะ ว่าลูกไม่อยู่กับฉันแล้ว ครับ เพิ่งตั้งครรภ์ได้แค่สามเดือน เลยไม่แปลกหากไม่ได้สังเกตอาการดิ้นของลูก เพราะคงยังไม่รู้สึก ถ้ายังไงก็อาจจะให้ยาเหน็บเพื่อให้เด็กออก สะดวกไปนอนโรงพยาบาลพรุ่งนี้ไหมครับ เออ พรุ่งนี้ก็ได้ค่ะ เธอลุกลงจากเตียง แววตาเลื่อนลอย ถ้างั้นเดี๋ยวหมอเขียนใบเข้านอนโรงพยาบาลให้นะครับ พรุ่งนี้ก็ไปโรงพยาบาลก็เอาใบนี้ยื่นได้เลย ขอบคุณค่ะ ดาวใจกลับขึ้นรถ ก่อนจะร้องไห้ฟูมฟาย จำปาที่นั่งอยู่ข้างคนขับได้เอ่ยปลอบโยน ไม่เป็นไรนะคะคุณใจ คุณยังอายุไม่มากเกินไป ยังท้องใหม่ได้อีกค่ะ แกก็พูดได้สินางจำปา หันมาตวาดแวดด้วยความขุ่นเคือง ฉันน่ะมีโอกาสแค่ครั้งนี้ ไม่มีโอกาสที่ท้องรอบสองหรอก ถ้าคุณดิดรู้ว่าฉันเสียลูกไปแล้ว เขาทิ้งฉันแน่ เธอไม่เคยห่วงใคร เพราะตอนเด็กๆ ก็เติบโตมาในครอบครัวที่ไม่อบอุ่น แม่ที่ชอบด่าทอและปล่อยปละละเลยเธอ สุดท้ายหนีตามชู้ที่รวยกว่าพ่อไปอยู่ต่างประเทศ เธอซึมซับพฤติกรรมเหล่านั้นของแม่มา คิดแต่อยากจะมีสามีรวยๆไว้คอยเลี้ยงดูเธอ เธอเคยจีบเดชาวัฒน์ เพราะเขาเพอร์เฟกต์ทั้งหล่อและรวย แต่จีบไม่ติด มาได้ประดิษฐ์ที่แก่ รอยตีนกาขึ้นแทน แต่เอาเถอะแค่รวยก็พอแล้ว เคยคิดว่าลูกจะเป็นสะพานเชื่อมไปหาความมั่งคั่งที่มั่นคง แต่ทุกอย่างกลับปลิวสลายกลายเป็นฝุ่น เธอไม่ได้อยากท้อง ไม่ได้อยากเป็นแม่คน แต่เธอเล็งเห็นผลประโยชน์ของเด็กที่มาอยู่ในท้องของเธอต่างหากล่ะ แล้วจะทำยังไงล่ะคะคุณใจ ถ้าพรุ่งนี้คุณจะไปนอนโรงพยาบาล ทุกคนต้องรู้แน่ๆค่ะ ว่าคุณเสียลูก ฉัน แววตาของเธอลอกแลก จะไปอยู่ที่อื่นสักสองสามวัน แกช่วยหาซื้อยาเถื่อนให้ฉันทีสิ ฉันจะได้เอาเด็กออก งั้นฉันจะลองดูให้นะคะคุณใจ พูดด้วยสีหน้าเห็นอกเห็นใจ ในขณะที่ดาวใจน้ำตาไหลพราก ร้องไห้ไม่หยุด บทที่สี่ ดาวใจกลับมาที่บ้าน หลังจากแต่งหน้ากลบร่องรอยการร้องไห้จนหมดแล้ว เธอมาเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าใบย่อม อ้างกับประดิษฐ์ว่าญาติที่ต่างจังหวัดเสีย เลยจะไปค้างคืนที่นั่นสักสองสามคืน ประดิษฐ์ก็พยักหน้า ให้เธอเอารถไปต่างจังหวัดได้ แต่ไม่ไวกำชับ กินข้าวให้ครบทุกมื้อนะคุณ อย่าลืมนะว่าคุณยังมีอีกหนึ่งชีวิตอยู่ในท้อง ค่ะคุณดิษฐ์ ดาวใจยิ้มหวาน ก่อนจะยื่นหน้าจุ๊บแก้มสามี ซึ่งเขาก็ผงะไปเล็กน้อย เธอเห็นทุกกิริยาของเขา ก็ได้แต่แอบเม้มปากด้วยความขัดใจ ให้สมชัยขับรถให้สิ ไม่เป็นไรค่ะ ใจเพิ่งท้องแค่สามเดือนเองนะคะ ไม่มีปัญหาหรอก อีกอย่างใจอยากขับรถเองมากกว่าค่ะ งั้นก็ไปเถอะ เดินทางดีๆล่ะ ค่ะ เธอยิ้มหวาน จำปายกกระเป๋าเสื้อผ้าของเธอไปใส่ที่ท้ายรถเก๋งให้ ก่อนที่เธอจะขึ้นรถ เธอได้ดึงแขนเด็กรับใช้ไว้ แล้วกระซิบ เรื่องยาน่ะ หายได้เร็วล่ะ แล้วโทรหาฉันนะ ค่ะคุณใจ อยู่ทางนี้อย่าลืมคอยสังเกตนางเมียคุณดินด้วยล่ะ ถ้าเป็นไปได้หาทางแกล้งมันกับลูกด้วย เพื่อมันจะทนไม่ได้ มีอะไรก็อย่าลืมรายงานฉัน แล้วฉันใช้ค่าขนม ค่ะคุณใจ ดาวใจยังคงไม่วางใจว่าสาวใช้จะซื่อสัตย์แน่หรือเปล่า จึงหยิบธนบัตรสีเทาออกจากกระเป๋าสตางค์ให้สามใบ นี่น้ำใจเล็กๆน้อยๆ เธอจะได้เงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หากทำตามที่ฉันสั่งไม่มีตกหล่น จำปาตาวาว รีบรับเงินมา รอยยิ้มเปิดกว้าง ฉันจะจงรักภักดีกับคุณใจแค่คนเดียวค่ะ ดี รุ้งพราวมองออกไปทางหน้าต่างห้องนอนที่อยู่ชั้นสอง เธอเห็นจำปากำลังรับบางอย่างมาจากดาวใจ เดาว่าคงเป็นเงิน ท่าทีกระซิบกระซาบกันแบบนั้น ดูสนิทเกินนายจ้างกับคนรับใช้ทั่วๆไป เห็นทีว่าเธอจะต้องระวังจำปาให้มากๆแล้วล่ะ เพราะมีความเป็นไปได้สูง ที่จำปาจะเป็นคนสนิทที่ดาวใจไว้ใจ คุณแม่ขา ยืนเหม่ออะไรอยู่ตรงนั้นคะ เสียงเล็กๆทักถาม เธอหันขวับไปมองพร้อมยิ้มให้ ไม่มีอะไรหรอกจ้า ไหนน้องน้ำระบายสีเสร็จหรือยังจ๊ะ เธอเดินมานั่งตรงขอบเตียง มองร่างน้อยๆที่กำลังนั่งระบายสีรูปภาพการ์ตูนอย่างตั้งใจ เสร็จแล้วค่ะ สวย หนูมีพรสวรรค์เหมือนคุณแม่ค่ะ พูดพลางยิ้มกว้าง ซึ่งเธอก็เอื้อมมือลูบหัวด้วยความเอ็นดู ประตูเปิดออก ก่อนที่ร่างสูงใหญ่จะถือถาดใส่ถ้วยข้าวต้มร้อนๆเข้ามา กินข้าวก่อนนะน้องน้ำ จะได้กินยา มาค่ะ เดี๋ยวฉันป้อนลูกเอง เธอทำท่าจะรับถาดจากเขา แต่เขาไม่ยอมส่งให้ พี่จะป้อนให้ลูกเอง เขานั่งตรงขอบเตียงอีกฝั่งหนึ่ง ใช้ช้อนคนๆข้าว เพื่อระบายความร้อน ก่อนตักข้าวขึ้นมาเป่า แล้วป้อนที่ปากของนาริน อร่อยไหมลูก อืม อร่อยค่ะ ชูนิ้วโป้งให้ พลางเคี้ยวตุ้ยตุ้ย อร่อยก็กินเยอะๆนะ พ่ออยากให้หนูหายไวๆ หนูใกล้หายแล้วค่ะคุณพ่อ ไม่ปวดหัวแล้ว เพียงเวลาไม่นาน นารินก็เรียกเดชาวัฒน์ว่าพ่อ ได้อย่างสนิทปาก นี่สินะ ที่เขาเรียกว่าสายใยของสายเลือด กินไปเกือบหมดถ้วย นารินก็หันหน้าหนี บอกว่าอิ่ม หนูยัดไม่ลงแล้วค่ะ ไม่งั้นออกปากแน่เลย ทำท่าจะอ้วก เดชาวัฒน์หัวเราะในลำคอ ในขณะที่รุ้งพราวรีบหายามาส่งให้ กินยานะคะจะได้นอนพัก ก็ได้ค่ะ วันนี้หนูจะยอมเป็นเด็กดีหนึ่งวันก็แล้วกัน อ้าปากรับยา ตามด้วยน้ำ ก่อนจะล้มตัวลงนอน เดชาวัดลูบผมของเด็กหญิงไปมา ส่วนรุ้งพราวดึงผ้าห่มมาคลุมให้ พ่อกับแม่ลงไปทานข้าวก่อนนะครับ น้องน้ำก็พักผ่อนก่อนนะ เดี๋ยวพ่อมา ค่ะ ถ้าหนูหายดีแล้ว หนูจะลงไปกินข้าวพร้อมคุณพ่อคุณแม่นะคะ หนูน้อยยิ้มกว้าง ครับ ไว้หนูหายดี ไม่ว่าหนูจะอยากกินอะไร พ่อใช่แม่ครัวเตรียมไว้ให้นะ กินให้เต็มที่เลย รุ้งพราวมองสองพ่อลูกคุยกัน แล้วก็รู้สึกกระบอกตาร้อนเผา เคยคิดว่าเธอเป็นแม่ที่ดีที่สุดแล้ว เธอสามารถเลี้ยงลูกด้วยตัวคนเดียวได้ โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งคนเป็นสามี แต่พอได้มาเห็นลูกอยู่กับพ่อ ท่าทีที่อบอุ่น และเข้ากันได้เป็นอย่างดี เป็นภาพที่เธอไม่นึกเลยว่าจะได้เห็น และมันก็ทำให้เธอแอบซึ้งใจนิดๆ ที่ห้องรับประทานอาหาร บรรยากาศอึมครึมน่าอึดอัด ทั้งๆที่มีอาหารมากมายนับสิบอย่างวางเรียงรายบนโต๊ะ ล้วนแต่น่ากินทั้งนั้น แต่รุ้งพราวกลับรู้สึกฝืดคอยังบอกไม่ถูก เมื่อโดนสายตาของประดิษฐ์คอยจับจ้อง ดีนะ ที่ช่วงนี้ดาวใจไม่อยู่สักระยะ ไม่งั้นเธอคงผอม เพราะกินข้าวไม่ลงทุกมื้อแน่ คุณพ่อจ้องเมียผมขนาดนั้น เดี๋ยวเมียผมก็กินข้าวไม่อร่อยกันพอดี <laughs> พ่อไม่นึกว่าจะมีโอกาสได้เห็นแกมีเมียนะสิ แถมยังมีหลานที่น่ารักอีก เห็นว่าหนูน้ำป่วยเหรอ เป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นไหม ดีขึ้นแล้วค่ะ ไม่มีไข้แล้ว แต่ยังเพลียๆอยู่ เลยให้นอนพักเยอะๆก่อนนะคะ หญิงสาวเป็นฝ่ายตอบเสียเอง อืม ถ้าอาการไม่ค่อยดีก็รีบพาไปหาหมอนะ ค่ะคุณพ่อ คุณใจออกไปไหนเหรอครับคุณพ่อ อ๋อ เห็นว่าญาติเสียน่ะ ก็เลยไปต่างจังหวัดสักสองสามวัน เป็นถึงญาติภรรยา คุณพ่อไม่ไปด้วยเหรอครับ ชายวัยกลางคนหน้าตึง ตอบเฉยเมย ทำไมต้องไป ไม่ใช่ญาติของพ่อซะหน่อยนี่ คุณพ่อกำลังเบื่อคุณใจสินะครับ เบื่อผู้หญิงง่ายจังเลยนะครับ นั่นไม่ใช่เรื่องของแก ตอบกลับเสียงขุ่น พ่อทำงานหนักมาตั้งนาน ผิดตรงไหนที่ตอนนี้อยากจะผ่อนคลายหัวจิตหัวใจบ้าง เดี๋ยวก็ตายแล้ว ระวังจากที่จะได้ผ่อนคลาย จะได้เครียดมากกว่าเดิมนะครับ ผมกำลังคิดว่าถ้าคุณใจคลอดแล้ว ผมจะสร้างบ้านใหม่พาลูกเมียไปอยู่ ทำไมต้องทำแบบนั้น ประดิษฐ์ไม่พอใจ ก็แยกกันครอบครัวใครครอบครัวมันดีกว่าครับ พ่อก็อยู่กับลูกเมียของพ่อ ผมก็อยู่กับลูกเมียของผม มันจะได้ไม่วุ่นวาย ไอ้ดิน ประดิษฐ์เสียงดัง แต่สักพักก็ถอนหายใจยาว แล้วพูดต่อด้วยระดับเสียงที่เป็นปกติ คุณใจเคยจีบแกเหรอ ติดใจคำพูดของลุงเหรอครับ ชายหนุ่มยิ้มมุมปาก ใช่ครับ เมื่อก่อนเป็นแบบนั้น แถมคุณใจนี่แหละ ตัวการที่ทำให้ผมกับรุ้งผิดใจกัน จนลุงหนีไปจากผม ชายวัยกลางคนถอนหายใจครั้งแล้วครั้งเล่า เฮ้ย พ่อไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย อันที่จริงพ่อก็รู้สึกว่าคุณใจมีความโลภ เป็นผู้หญิงที่ไม่ควรเก็บไว้ข้างตัวนานๆ เอาไว้รอให้คุณใจคลอด พ่อก็คงเลิก แล้วให้เงินไปใช้ตั้งตัวสักก้อน ครับ อยู่ที่คุณพ่อ เรื่องรักๆเลิกๆของคุณพ่อ ผมไม่อยากยุ่งหรอกครับ เลิกคุยเรื่องนี้ดีกว่าครับ เดี๋ยวเมียผมจะกินข้าวไม่ลง พูดพลางหันไปมองภรรยาอย่างเป็นห่วง ก่อนจะชะงัก เมื่อเห็นเธอกำลังแทะน่องไก่อย่างเอร็ดอร่อย พอรู้สึกตัวว่าทุกสายตากำลังมองมา เธอก็หยุดแทะ ก่อนเงยหน้ายิ้มเจื่อนๆ อุตส่าห์รีบกิน เพราะเห็นว่าพ่อลูกคุยกันไม่สนใจเธอ แล้วทำไมอยู่ดีๆ ทุกคนถึงมองมาที่เธอเป็นตาเดียวแบบนี้ล่ะเนี่ย เออ ไม่กินกันเหรอคะ เธอถามอ้อมแอม คุณกินเก่งนะเนี่ย เดชาวัฒน์พูดอย่างทึ่งๆ โดนชมเรื่องนี้ รุ้งไม่ดีใจหรอกนะคะ เธอส่งค้อนให้ รีบกินกันเถอะค่ะ รุ้งไม่อยากให้น้องน้ำอยู่คนเดียวนานๆ โอเคครับ